เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ลูกไก่ก็มีนะ
ลูกไก่
นี่ไก่เห็นไหมคะ ลูกไก่ไปค่ะขวัญจะพาไปดูเต่าค่ะ เห็นไหมคะ ท่อนเต็มอยู่จ้า อันนี้จะเป็นทางขึ้นโบสถ์เนาะค่ะทางขึ้นอันนี้เนาะค่ะ สิมีเป็นน้ำตกแบบนี้เนาะค่ะบรรยากาศดีดี ค่ะค่ะ ร่มรื่นมากจ้า นี่ น้องพาขวัญไอ้ ทางต้นดอกแก้ว
100 บาทได้สองอย่างนะคะได้
นี่เนาะค่ะเพิ่นจะพากันขึ้นมาอยู่เทิงฟังเนาะบอกง่ายๆเมื่อกี้เนาะค่ะแต่ประมาณนี้เนาะมีที่ให้นั่งเนาะค่ะขอบสระนะจ๊ะ นี่เนาะค่ะ นี่แม่จ๋ายืนอยู่ต้น หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ลูกไก่ก็มีนะ นี่ไก่เห็นไหมคะ ลูกไก่ไปค่ะขวัญจะพาไปดูเต่าค่ะ
ว้าว
หนูไม่ขึ้นไม่ขึ้นเราตรงนี้นั่งตรงนี้ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ขึ้นไปน้อยตะโพดอยู่นั่นนะ สบายใจเฉิมเลยค่ะ
เอาพาไปลูก
ไปเดินไปลูก
เนี่ย
อู้ ถ้างั้นขึ้นมันมากเนาะค่ะเย็นสบายใต้ต้นไม้เนาะค่ะแม่จ๋าเสียเบิ่งจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ลูกไก่ก็มีนะ นี่ไก่เห็นไหมคะ ลูกไก่ไปค่ะขวัญจะพาไปดูเต่าค่ะผมกำลังนั่งดูเต่านะคะ
วายวายวาย
เห็นไหม เนาะ นี่เนาะค่ะเพิ่นจะพากันขึ้นมาอยู่เทิงฟังเนาะบอกง่ายๆไปเดินไปลูก
เอาพาไปลูก เนี่ย
อู้ หอมอีหยังหอมอีหยังเนาะค่ะนี่ ดอกแก้วได้กิน
เอาพาไปลูก
ไปเดินไปลูก
เนี่ย
อู้ แม่จ๋าให้ผ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะอู้ยืนอยู่ข้างตรงนี้ว่าแม่จ๋าแม่
เอาพาไปลูก
ไปเดินไปลูก
เนี่ย ไป
อู้หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ มากเนาะค่ะเย็นสบายใต้ต้นไม้เนาะค่ะแม่จ๋าเสือเบิ่งจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า นี่นะคะที่แม่จ๋านอนเต็มอยู่จ้า อันนี้จะเป็นทางขึ้นโบสถ์เนาะค่ะทางขึ้นอันนี้เนาะ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ขึ้นไปน้อยแต่โพสอยู่นั่นนะ สบายใจเฉิมเลยค่ะนอนเต็มอยู่จ้า อันนี้จะเป็นทางขึ้นโบสถ์เนาะค่ะทางขึ้นอันนี้เนาะข้างล่างค่ะ นั่งลงนั่งลงใช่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 
นั่งจริงไหม
นั่ง พาขวัญดูอะไรคะ
ดูเต่าค่ะ
ค่ะ ทางต้นดอกเบี้ย
100 บาทได้สองอย่างนะคะได้ภาษาอังกฤษ
ว้าว
หนูไม่ขึ้นไม่ขึ้นรอตรงนี้นั่งตรงนี้
เยี่ยมด้วยลูก
ไม่
หาเจ้าหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เยี่ยมด้วย
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมยังไง ไหน มากเนาะค่ะเย็นสบายใต้ต้นไม้เนาะค่ะแม่จ๋าเสือเบิ่งจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ นี่นะคะเต่าที่น้องพาขวัญพูดถึงค่ะ ทางต้นดอกเบี้ย
100 บาทได้สองอย่างนะคะได้ภาษาอังกฤษ
เห็นเนาะค่ะ สูงไปตามป๊าป๊าไปนะ เห็นเนาะค่ะ เนาะค่ะ สิมีเป็นน้ำตกแบบนี้เนาะค่ะบรรยากาศดีดี ค่ะค่ะ ร่มรื่นมากจ้า นี่ น้องพาขวัญ ไปเนาะค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เนาะ นี่จ้า นี่นะคะที่แม่จ๋านั่งกำลังนั่งดูเต่านะคะ
วายวายวาย
เห็นไหม เนาะ หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ เห็นเนาะค่ะ นู่นสูงไปตามป๊าป๊าไปนะ นี่เนาะค่ะ เบิ้งพี่น้องเห็นบ่ขึ้นไปน้อยแต่โพสอยู่นั่นนะ สบายใจเฉิมเลยค่ะ หอมอีหยังหอมอีหยังเนาะค่ะนี่ ดอกแก้วได้กิน นี่เนาะค่ะ ที่มาจากมายืนเนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีจ้าบรรยากาศร่มรื่นดีมาก ทางต้นดอกแก้ว
ลุงคะ100 บาทได้สองอย่างนะคะได้ภาษาอังกฤษ
หอมช่วยเลยค่ะนี่เนาะค่ะ เมื่อกี้เนาะค่ะแต่ประมาณนี้เนาะมีที่ให้นั่งเนาะค่ะขอบสระนะจ๊ะ นี่เนาะค่ะ นี่แม่จ๋ายืนอยู่ต้น แม่จ๋าให้ผ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะอู้ยืนอยู่ข้างตรงนี้ว่าแม่จ๋าแม่
หาเจ้าหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมยังไง ไหน ไปเนาะค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ นั่งข้างล่างค่ะ นั่งลงนั่งลงใช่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 
นั่งจริงไหม
นั่ง พาขวัญดูอะไรคะ
ดูเต่าค่ะ
น้องพาขวัญกับป๊าป๊าเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ ที่มาจากมายืนเนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีจ้าบรรยากาศร่มรื่นดีมาก
ว้าว
หนูไม่ขึ้นไม่ขึ้นรอตรงนี้นั่งตรงนี้เมื่อกี้เนาะค่ะแต่ประมาณนี้เนาะมีที่ให้นั่งเนาะค่ะขอบสระนะจ๊ะ นี่เนาะค่ะ นี่แม่จ๋ายืนอยู่ต้น นี่เนาะค่ะ ที่มาจ๋ามายืนเนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีจ้าบรรยากาศร่มรื่นดีมากข้างล่างค่ะ นั่งลงนั่งลงใช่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 
นั่งจริงไหม
นั่ง พาขวัญดูอะไรคะ
ดูเต่าค่ะ
นี่นะคะ เต่าที่น้องพาขวัญพูดถึง แม่จ๋าให้ผ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะอู้ยืนอยู่ข้างตรงนี้ว่าแม่จ๋าแม่กำลังนั่งดูเต่านะคะ
วายวายวาย
หอมช่วยเลยค่ะ นี่เนาะค่ะ ฉันกำลังนั่งดูเต่านะคะ
วายวายวาย
เนาะค่ะ สิมีเป็นน้ำตกแบบนี้เนาะค่ะ บรรยากาศดีดี ค่ะค่ะ ร่มรื่นมากจ้า